สวัสดีครับ ผม Dr. Rapeepong Youngwarasawasd นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของ การค้นหาทางเลือกในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ในช่วง COVID-19 นะครับ จริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยเกิดมาอยู่กับทางเลือกอยู่นะครับ ว่าทางเลือก ทุกๆทางเลือกมันจะมีความเสี่ยงที่ให้เราได้เผชิญนะฮะ มันไม่มีทางเลือกไหนหรอกที่ไม่มีความเสี่ยง นะครับ เราเลือกที่จะเลือกก็มีความเสี่ยง เราเลือกที่จะไม่เลือกก็มีความเสี่ยงนะครับ ในทุกๆทางเลือกเนี่ย เราก็ต้องมาค้นหาแล้วว่าทางเลือกไหนที่จะเป็นทางเลือกที่สร้างสรรค์ในการแก้ปัญหานะครับ ทางเลือกหนึ่งที่เหมาะกับเราก็คือทางเลือกนั้นมันเหมาะกับ จริตเหมาะกับไลฟ์สไตล์เหมาะกับค่านิยมของเรา นะครับ จริงอยู่เวลาเราเกิดปัญหาเนี่ยอย่างช่วงCOVID-19 เนี่ยมันจะทำให้เรามีปัญหารุมเร้าไม่ว่าจะปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน หรือปัญหาความรักความสัมพันธ์นะครับ รวมถึงปัญหาอื่นๆ ปัญหาที่เราต้องปรับตัว จากเดิมเนี่ยเราเคยทำอะไรได้อิสระวันนี้เนี่ย ความอิสระมันก็อาจจะมี ระดับที่ลดลงเช่นเราต้องอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยให้มากขึ้นนะฮะ ตรงนี้มันก็จะเป็นความเครียดเป็นปัญหาได้นะครับ อย่างที่เราอยู่บ้านแล้วเราต้องถูกกักตัวเนี่ยเราอาจจะออกกำลังกายในบ้านได้นะครับ จัดบ้านนะครับ หาประโยชน์จากมันนะครับ หรือหาเวลาทบทวนตัวเองนะครับ ที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองขณะที่เราอยู่ในบ้านนะครับ อย่างทางเลือกในการแก้ปัญหานะครับ ก็ อย่างแรกคือเราตรวจสอบตัวเราแล้วว่าเวลาเรามีความเครียดวิตกกังวล ลักษณะเราเป็นยังไงในการจัดการกับปัญหา นะครับ หรือปัญหาที่เราเผชิญอยู่เนี่ย ถ้าเทียบกับความหมายในชีวิตเรา ความหมายในชีวิตเนี่ยมันคือสิ่งที่เราเกิดมาเนี่ยเราอาจจะมาตั้งคำถามแล้วว่านิยามที่เราเกิดมาวันนี้ เราเกิดมาเพื่ออะไร นะครับ หรือเราอาจจะมาจัดลำดับสิ่งที่สำคัญในชีวิต นะครับ ว่าเรามีสิ่งที่สำคัญในชีวิตอะไรบ้าง นะครับ มาทบทวนรู้จักตัวเราเองมากขึ้นนะครับพอปัญหาเนี่ยเราอาจจะมาดูแล้วว่าปัญหา มัน สำคัญเนี่ย กับ สิ่งที่สำคัญในชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน หรือปัญหาเนี่ยมันอยู่จุดไหนของความหมายในชีวิตเรา นะครับแล้วก็จับประเด็นตรงนั้นมาเนี่ยเราจะมองปัญหาเนี่ยเห็นปัญหาในภาพรวมขึ้นนะฮะ แล้วเราก็มาวิเคราะห์แล้วว่าปัญหาเนี่ย ถ้าเราจะหาทางเลือกในการแก้เนี่ย เรามีทางเลือก ที่สร้างสรรค์ในการแก้ปัญหายังไงบ้าง นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น บางปัญหาบางทางเลือกเนี่ยเราจะต้อง ทำการ ผมขอยกตัวอย่างในการลงทุนในหุ้นนะครับ ซึ่งเอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้เลยนะครับอย่างเช่น คำว่า cut loss cut loss ก็คือตัดขาดทุน อย่างเวลาเราทำอะไรไปที่เรารู้สึกล้มเหลวแล้วเราไม่อยากให้มัน ขาดทุนย้ำกับเราต่อเนี่ย อันนี้เราต้องตัดละ นะฮะซึ่ง COVID-19 เนี่ยอาจจะทำให้บางท่านต้องเผชิญภาวะ cut loss เกิดขึ้นนะครับอาจจะลองไปปรับใช้กับธุรกิจเอาไปปรับใช้กับการงานอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือบางครั้งเนี่ยแม้แต่เรามีความเครียดเราบ่นให้เพื่อนเราปรากฏว่า เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราดำดิ่ง นะครับเราอาจจะต้อง cut loss แล้ว นะครับถ้าเราเข้าไปอยู่ใน สภาพสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราดำดิ่งเนี่ย เราต้อง cut loss ไปหาพื้นที่ใหม่ที่ทำให้เราเนี่ย มันไม่ดำดิ่งหรือดำดิ่งน้อยลงนะฮะ อันนี้เราก็ต้องเป็นมุมมองหนึ่งหรือ ในแง่ของการลงทุนในหุ้นมีประโยคนึงที่ผมชอบคือการ take profit take profit ก็เหมือนเวลาเราลงทุนในหุ้นเนี่ยเราเล่นหุ้นไป แล้วเรากำไร เราก็ ขายทำกำไร นะครับแต่บางทีเนี่ย จังหวะที่ขายทำกำไรตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่ละ สมมุติว่าเราเจอโควิดประกาศกับธุรกิจเรา เราอาจจะใช้จังหวะนี้แหละเป็นการ หยุดและหยุดพักผ่อนเพราะในช่วงที่5ปี10ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้มีการทำกำไรกับธุรกิจเราไปละระดับหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดจังหวะที่ทำให้เราได้พักและล็อกกำไรไว้นะครับอย่างธุรกิจใหญ่ๆอย่างโรงแรมหลายๆโรงแรมที่ตอนนี้ผมเห็นเขาก็หยุดกิจการเลยผมคิดว่าตรงนั้นเป็นจังหวะที่เขา ล็อกกำไรเขานะครับแต่เช่นกันเขาล็อกกำไรตรงนี้เขาก็ได้ คิดว่าทางบริษัทคงจะต้องมีการปรับทบทวนกลยุทธ์นะฮะในการรับมือกับโรคระบาดนะครับ นอกจากคำว่า take profit ล็อกกำไรแล้วเราก็ยังมีช่วงที่เรียกว่าปล่อยให้กำไร run let profit run นะครับ let profit run ก็จะเป็นอย่างเช่นเวลาเราลงทุนอะไรไปเนี่ยเราก็ปล่อยให้กำไรมันกำไรไปเรื่อยๆแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่ทำให้เรากำไรน้อยลงแต่เราก็ปล่อยมันไปอะนะครับปล่อยมันไปแล้วรอมันไปช่วงนี้มันอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับสำหรับบางเคสแต่บางเคสเนี่ยมันยังพอทำได้นะครับอย่างธุรกิจบาง sector อย่างร้านอาหารอย่างเงี้ยแม้ว่าวันนี้เรา สั่งอาหารในร้านไม่ได้ละอาจจะต้องปรับตัวในการที่ เป็นการซื้อกินมากขึ้นมันก็ยังพอประทังไปได้นะครับ let profit run นะครับอีกอันนึงคือ let loss run ทางเลือกนี้เป็นทางเลือกหนึ่ง ซึ่งทางเลือกนี้คือปล่อยให้ขาดทุนมันเดินต่อไปเรื่อยๆ บางครั้งเราทำใจยากครับที่จะ ตัดขาดทุน นะครับเราก็ปล่อยให้ขาดทุนมันไปเรื่อยๆก็ต้องดูละ ขาดทุนระดับไหนที่เรารับความเสี่ยง ไม่ไหวอ่ะฉะนั้นเราก็ต้อง อย่าลืมอย่าปล่อยให้ let profit run ทำเราเสียศูนย์นะครับบางท่านเนี่ยก็เข้าใจเลยว่าธุรกิจช่วงที่ผ่านมาเราทำกับมือ แต่มันก็อาจจะถูกทำลายกับมือเลยในช่วงภาวะเนี้ยที่บางที มันถูกประกาศอะไรมานะครับก็ต้องหาจุดที่จะ อย่าปล่อยให้ let loss run เนี่ยก็คือการปล่อยให้ขาดทุนเนี่ยมันขาดทุนยาวไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นถ้าเราเห็นท่าไม่ดีก็ หาวิธีหยุดขาดทุนนั้นเสียนะครับครับ อีกอันนึงคือคำว่า cost average cost average หรือบางคนก็เรียกว่า dollar cost average ถ้าไปลงทุนในหุ้นเนี่ยก็คือว่า เราไปซื้อเฉลี่ยละอย่างช่วงนี้หุ้นตกลงไปเยอะเราก็หาทาง เข้าไปช้อนซื้อเพราะเราอาจจะมองว่าโอ้หุ้นมันตกมากแล้วแต่อาจจะค่อยๆทยอยเฉลี่ยซื้ออย่างเงี้ยฮะนี่ก็เป็นการเหมือนกับเฉลี่ยต้นทุนให้หุ้นตัวนั้นถูกลงถ้าเป็นการปรับใช้กับธุรกิจก็อย่างเช่น เราอาจจะมองแล้วว่าช่วงนี้ธุรกิจเราสมมุติเป็นร้านตัดผมวันนี้โดนปิดละ นะฮะเราอาจจะมาทบทวนแล้วว่า มาทบทวนว่าธุรกิจตอนนี้มันอยู่ในจังหวะพักก็จริงเราก็อาจจะมาเรโนเวทร้านละหลังจากที่5ปี10ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอวิกฤตอะไรเลยรันไปได้เรื่อยๆรันกำไรไปได้เรื่อยๆเราก็หาจังหวะนี้แหละมา เรโนเวทร้านให้มันดูใหม่หลังจากโควิดจบ อาจจะพฤษภาหรือปลายปีสมมุตินะครับถ้ามันจบเนี่ย เราก็เป็นร้านหนึ่งที่ใหม่มันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มละอันนี้ก็คือการ เฉลี่ยต้นทุน ของธุรกิจเรานะครับถ้าเป็นหุ้นก็คือเราเข้าไปซื้อเฉลี่ยซ้ำนะครับพอเหตุการณ์ตอนนี้เราอยู่กับ COVID-19 อยู่กับน้ำมันนะครับที่มีการต่อรองกันระดับโลกนะฮะ หรือภาวะเศรษฐกิจเชิงลบอื่นๆที่เข้ามามากมาย แต่ถ้าเราเชื่อแล้วว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรที่มันย่ำแย่นะฮะเราก็มองว่ามันไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้ละถ้าเรามองอย่างนั้น จังหวะนี้มันก็เป็นจังหวะที่เราน่าจะเข้าไป ซื้อหุ้นเฉลี่ยซ้ำนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับทางเลือกวิสัยทัศน์ของแต่ละท่านในการเลือกมุมมองนะครับครับ อีกอันนึงอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เป็น choice เราก็คือการ short against port short against port ก็คือการ เราซื้อหุ้นไปละปรากฏว่าหุ้นนั้นนะมันเหมือนเรามองว่าเราไปติดดอยเราก็ขายออกมาก่อน อาจจะขายบางส่วนหรือขายทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็พักเงินแล้วเราก็มีมุมมองว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องลงลึกๆแล้วเราค่อยไปพักเงินรอเนี่ยเอาเงินที่เราพักรอเนี่ย ไปช้อนซื้อในที่ต่ำๆโดยคาดหวังว่า มันจะกลับขึ้นมาได้ นะครับซึ่งมันก็มีความเสี่ยงคือถ้าเรา cut ขายขาดทุนออกไปแล้วพักรอเนี่ย short against port short ไปละ ปรากฏว่า มันไม่ลงอันนี้เราจะผิดทางแล้วนี่ก็คือความเสี่ยงเราแต่ถ้ามันลงเราก็จะถูกทางเราก็ต้องเลือกสัดส่วนที่เราจะ short against port จะ cut ขาดทุนก่อน นะครับถ้าเป็นธุรกิจหรือเป็นการทำงานเราเราอาจจะเหมือนกับว่าจังหวะนี้แหละเป็นการเหมือนกับ พอเราประสบภาวะย่ำแย่กับธุรกิจเรา เราขายตัดขาดทุนก่อนเช่นพักกิจการเราชั่วคราวแล้ว นะครับพักกิจการชั่วคราวเพราะบางที กิจการช่วงนี้มันก็เดินเรียกว่ารันธุรกิจลำบากนะครับ คัดและพักรอพักต้นทุนพักสต็อกของเราเนี่ยนะฮะรอไว้หมด นะครับ เรียกว่าเรายังไม่ลงทุนอะไรเพิ่มละแล้วเรามารอหาจังหวะที่ มั่นใจแล้วว่าตรงนี้เป็นจุดที่ถูกหรือจุดที่ โควิดน่าจะรักษาหายละหรือว่า วัคซีนมาละเราก็ค่อยลงทุนช่วงนั้น นะครับพอถูก timing ช่วงนั้นเนี่ยมันไม่มีระยะเวลาในการค้างสต็อกอะฮะ นะครับเราก็จะได้ใช้จังหวะตรงนี้แหละเรียกว่าเราพักเงินของเราอะเพื่อรอแล้วก็หาจังหวะเนี่ย มา run ธุรกิจกันใหม่ มาทำใจมาฮึดสู้กับธุรกิจกันใหม่นะครับอันนี้คือทางเลือกในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะครับอีกมุมมองหนึ่งฉะนั้นในทางเลือกในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ผมสรุปนะครับก็จะมีเรื่องของการ cut loss ตัดขาดทุนนะครับการ take profit ขายทำกำไรนะครับการปล่อยให้กำไรเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ let profit run นะครับการ ปล่อยให้ขาดทุนต่อไปเรื่อยๆก็คือ let loss run นะครับแล้วก็การ เหมือนกับลงทุนเพิ่มนะครับเพื่อมองว่า วิกฤตครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะครับคือ cost average นะครับหรือการ ยอมขายขาดทุนหรือกำไรออกไปก่อน นะครับเพื่อรอหาจังหวะที่ดีเนี่ยกลับมาสู้ใหม่ก็คือ short against port นะครับ อันนี้คือทางเลือกที่เรามีเราก็ต้องมาเลือกแล้วว่าทางเลือกไหนมันเหมาะกับจริตเหมาะกับสไตล์เรา นะครับการตัดสินใจแก้ปัญหาในครั้งนี้เราก็ต้องมาดูแล้วบางครั้งเนี่ยเราใช้อารมณ์หรือเหตุผล นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราฟังข่าวมากๆเราก็จะเกิดอารมณ์ที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดเราก็ต้องมาวิเคราะห์พิจารณาแล้วฮะว่าการแก้ปัญหาครั้งนี้ของเราเนี่ย ใช้อารมณ์หรือเหตุผลหรือเราใช้อารมณ์และเหตุผลผสมกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบวกกับประสบการณ์ชีวิตเราด้วยนะครับฉะนั้นอยากให้มองว่าประสบการณ์ชีวิตทุกครั้งเนี่ยมันมีความหมายมันมีเหมือน เป็นความรู้องค์ความรู้เราที่ให้เราต่อยอดในการ เรียนรู้ในสิ่งที่ผิดนะฮะ นะครับวันนี้เนี่ย COVID-19 มันกำลังฝึกให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดเพื่อพยายามทำให้เป็นถูกกันนะครับเราก็ต้อง ใช้โอกาสนี้แหละเป็นการเรียนรู้ที่ ทำให้มันถูกขึ้นทำให้มันถูกต้องขึ้น ฉะนั้นเนี่ย ในการตัดสินใจในแต่ละครั้งนะครับเราก็ดูแล้วว่า เหตุผลในการตัดสินใจของเราคืออะไร นะครับแล้วก็ลองคิดดูก่อนว่าผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยจะเป็นยังไง เวลาเราใช้อารมณ์เราจะเจอแต่ผลลัพธ์ด้านดีเราก็มาวิเคราะห์ให้มันรอบคอบว่าผลลัพธ์ด้านดีที่สุด จะเป็นอะไรขึ้นเราเรียกว่า best case scenario ผลลัพธ์ของอันนั้นผลลัพธ์ด้านดีที่จะเกิดขึ้นกับเราผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับเราคืออะไรเรามองรอบด้านนะครับมองให้เป็นการคิดรอบคอบถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริง เราจะทำอย่างไงนะครับเราจะแก้ไขได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็บางทีเราก็มาทบทวนแล้ววันนี้ถ้าเราผิดพลาดเราล้มเนี่ยเราก็มาตั้งหลักทบทวนว่าครั้งก่อนๆเราทำยังไงมันถึงผิดพลาดเพื่อไม่ให้เราไปทำผิดซ้ำนะครับหรือเราอาจจะมองมุมมองแล้วพอเรากำลังจะเลือกทางเลือกใหม่ในครั้งนี้ในการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็มองว่า รอบที่แล้วเราก็ยังเลือกผิด เราลองพิจารณาอีกทีไหมว่าการเลือกครั้งนี้ของเราจะทำยังไงให้มันมีวิธีการที่ ถูกต้องที่สุดบนพื้นฐานที่เรา มีเหตุผลกับมันมากที่สุดนะครับโดยใช้อารมณ์ใช้เหตุผลแล้วก็ คาดการณ์มันนะฮะครับ ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องดูแล้วว่าความผิดพลาดครั้งก่อนๆเนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรนะครับแล้วก็สำรวจแล้วก็ดูพฤติกรรมเราพอเรารู้จักตัวเราเองมากขึ้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอันนี้แหละคือจุดอ่อนของเราเช่นบางท่านเนี่ย ตามสื่อโฆษณาเยอะไปเช่น ในสื่อโฆษณาเนี่ยบอกว่าในโฆษณาชวนเชื่อบอกว่าให้เราทำอะไรเราก็ทำตามนะครับ หรือบางท่านเนี่ย เราไม่เคยเผื่อเงินสำรองฉุกเฉินไว้เลย ภาวะนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเกิดการเรียนรู้แล้วว่าหลังจากนี้เราต้องเรียนรู้ การมีเงินสำรองฉุกเฉินนะครับหรือมีเงินสำหรับภาวะวิกฤตชีวิตนะครับ หรือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับที่มันอาจจะ เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ เราก็ต้องมาเรียนรู้นะครับแล้วก็ มาสรุปแล้วว่าการเลือกของเราครั้งนี้ ทำไมเราจึงถึงคิดว่าเราตัดสินใจเลือกถูก แล้วพอเมื่อเราได้ตัดสินใจเลือกทางเลือกใดแล้วเนี่ย เราคือผู้ที่เผชิญความจริงแล้วฮะและเราก็คือผู้ที่รับผิดชอบกับผลลัพธ์ที่เราได้ตัดสินใจเลือก นะครับฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือเคล็ดลับในการฝึกการแก้ปัญหาการค้นหาทางเลือกการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะครับ ก็ยังไงอยากให้ ท่านผู้ชมนะครับลองออกไปปรับใช้ดูในแบบของท่านนะครับ ก็มีคำถามมีอะไรที่อยากจะมาเล่ามาคุยกันนะครับอาจจะ inbox มาคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ ผมขอจบหัวข้อนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ